บ้านหนองหอยค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาอยากได้ติปนี่เฮ็ดจังไดค่ะมันอยู่ไกลกันเท อีหลีค่ะบ่เป็นตาได้ดอกติปมือนี่ สิบอกว่าหนูไปซื้อกระตามาพี่น้องค่ะวันนี้หนูแวะร้านโอท็อปนะคะเพื่อที่จะไปซื้อตะกร้ามาใส่ติปสวยมากเลยค่ะแต่เบิงส่งแล้วใส่ส่วนสูงปานนี้นะพี่น้องเอ้ยติปนะบ่ได้ดอกค่ะ โอ้ยหนูไม่อยากพัดค่ะหนูอยากจับเอาแม่อาย เป็นไปได้ต่อให้ได้อีกสักหน่อยเนาะค่ะ ให้มันได้ขึ้นเนาะค่ะเนาะมือแรกนี่ค่ะกระเป๋าหนูนี่เนาะ390ค่ะ อาบ้านหนองหอยค่ะ ซาวเช็คอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ่น้องอ้อย งานแข่งเรือบ่น้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนพ้นคอยพี่พายอย่างอายคือตา เรือ ลำชีมวนลายน้องมองฝีพายทุกทงลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาลูกสนน้องยังไม่กล้าจะไปทักทายกลัวเพื่อนเป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมา ถ้าไอ้แพ้เป็นลมแง่เชียร์เกิน อยากสบตาน้องอายขอมองเพลินเพลินอยากสบตาน้องอายขอมองเพลินเพลินดูกันเนิ่นๆดูนานๆค่อยเบา กัน เมื่อแข่งเรือน้องอดกัน น้องอดกันมันแกงลายยานอายเมื่อยเสือบักเอ้ยบักม่วงบักเบาพอฝากพี่ชายเชียร์จนหอตอนไปหนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อหนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขัน ร่วม แรงกัดฟันทุกคนต้องเอาธงชัย กัดใจกัดฟันกัดแข้งกัดใจกัดฟันกัดแข้งอย่ากาดเอาลิ้นละพี่วังเดียขอเตือนแน่อายเข้าพาไอแน่ก็ได้ได้สมัยเราเป็นเรื่องของพี่ที่ศักดิ์ศรีเราเป็นเรื่องผู้เอิญหักใช้สำพื้นแผ่นดินกว้าง แผ่นดินกว้าง นั่นนะ อาจารย์คะหนูขอเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตถามพี่น้องมีผู้ใดอยู่เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดบ่น้อนี่เนาะคุณแม่ยืนตาสลอนอยู่นั่นนั่นเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่บ่ค่ะอันบ้านหนองหอยนี่อยู่ทางใดค่ะหนูอยากหูอีหลี อันเพื่อซ้อมฟังมือแรงที่ถามเพิ่นน่ะนะค่ะว่าอันบ้านหนองหอยนี่อยู่ตรงไหนน้องคนเกษตรวิสัยอ้ายพนมไพร งานแข่งเรือบ้านหนองหอยนี่จังหวัดอะไรเหรอคะอยากทราบมากเลย ว่าจังไหนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เขียวนะคะ เพลงสารนะคะอันมือแรงสีมาเอาคำตอบด้วย อันเพลงไหนก่อนเพลงสาร เตรียมคำตอบไว้เด้อค่ะบ้านหนองหอยอยู่ทางไหน วันนี้เราตั้งใจร้องเพลงนี้มากเลยนะเพราะว่าเราอยากรู้ว่าบ้านหนองหอยอยู่ตรงไหน บ้านน้องอะไรนะ น้องคัน อ๋อถ้าสมมุติว่าบ้านน้องคันกับบ้านน้องหอยอยู่ใกล้กันนี่เรารวบคำเลยได้ไหม
ได้เลย
อุ้ยไม่ได้